แล้วก็ in every place ตัวนี้เรามี common phrases นะครับอ่ะมาดูกันดีกว่า ดูประเด็นแรกเลยนะครับ in recent times เติม s แน่ ๆ อยู่แล้วครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นเองนะครับ in recent times well known people ตรงนี้ก็ใช้ตัวพิมพ์เล็กเนอะนะครับอยู่หลังคอมมานะฮะ มันไม่ได้ขึ้นประโยคใหม่ซะหน่อยใช่ไหม well known people have been constantly followed by paparazzi อย่างนี้สิฮะนะครับเนื่องจาก people เป็น plural เราใช้ has ไม่ได้อยู่แล้วครับ เราต้องใช้ have สิฮะใช่ไหม people ก็ต้องเป็น have แล้วตรงนี้น่ะเราก็ต้องใช้โครงสร้าง verb to be บวกช่องที่สามเนอะโครงสร้าง passive ประธานถูกกระทำไงฮะผู้คนมากมายเหล่าเนี่ยผู้คนที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาทำไมฮะเขาถูกติดตามไม่ใช่เหรอฮะถ้าจะแปลความหมายว่าเขาถูกติดตามโดยใครก็แล้วแต่เนี่ยโครงสร้างถ้าเป็น verb to be บวก verb ช่องที่ สาม ก็ต้องเป็น have been follow โอเคไหมแก้ตามนี้เนอะนะครับที่เราเขียนมาเนี่ยเราจะขาดไปตกหล่นไปสังเกตไหมนะครับแล้วนอกจากจะทำเป็น passive แล้วเนี่ยถ้าจะให้สวยนะนะจำเป็นนะควรที่จะใส่ adjective หรือไม่ก็ใส่ adverb ที่เหมาะสมเนอะ